สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกันใน After Effects กับ Stop Motion Animation เราไปเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากเปิด New Sequence ขึ้นมาตั้งชื่อเป็น Scene 1 ผมจะทำให้ดูสัก 2 ซีน ขนาด Full HD 1920 คูณ 1080 3 เฟรม per sec 11 วินาที คลิกโอเค ไปเอาภาพพื้น Background มาใส่ ใช้ตัวนี้เป็นภาพพื้น Background กด Ctrl Shift C ทำ Pre-compose Move all Attribute ตั้งชื่อเป็น BG1 มันจะได้ง่ายเวลาเราทำซีนถัดๆไป BG1 Move all Attribute คลิกโอเค ไปเอากระดาษยับเจ้านี้ครับ Crumple ตัวที่ 2 เนี่ย เอามาไว้ด้านบน ขยายขนาดให้พอดีกับ Composition แล้วปรับ Blending Mode เป็น Multiply เราก็จะได้เป็นกระดาษยับ จากนั้นก็มาติ๊กตรงนี้ส่วนเกินมันจะได้ไม่โผล่ ติ๊กตรง Preserve Underlying Transparency ตุบเข้าไป ไปที่หน้าต่างโปรเจกต์ไปเอาเฟรม Polaroid มา เอามาไว้ด้านล่างกระดาษยับ กด Ctrl Shift C ตัวนี้ตั้งชื่อเป็น Pic ที่ย่อมาจาก Picture 1 เรา Leave all attribute ครับ เราจะใช้ขนาดของ Footage เลย ดับเบิลคลิกเข้าไปดู นี่ฮะ ขนาดของมันก็คือกด Ctrl K ขนาดเท่ากันเลยครับ 1137 ดูตรงนี้ก็ได้ นี่ก็ 1137 3 เฟรม per sec 11 วินาที ชื่อ Pic 1 ปรับ Transparent ดูเราจะเห็นว่ามันมี Drop Shadow ในตัวแล้ว ในเฟรมก็จะเป็นกรอบขาว ด้านในมีทั้งเทาแก่และสีดำ ไปเอาภาพมาใส่ เอาภาพลงมา ไว้ด้านล่างปรับกด Shift ไว้ด้วยให้ขนาดมัน เนื่องจากว่ามันมีทั้งขาวเทาแก่และก็ดำ ผมขอทำเป็นแซนด์วิช เลือก Polaroid กด Ctrl D Copy เอามาไว้ด้านล่าง เลือกภาพทำเป็น Luma Invert Matte เราก็จะได้ปรับภาพได้ง่าย ปรับสเกลให้เหมาะสม ลดลงมาอีกสักนิดนึง สักประมาณนี้ ตอนนี้เราเลือก layer ภาพอยู่ กด G หรือว่า Pen Tool ทำการ mark ภาพตามกรอบเลย นี่เห็นไหมเทาแก่กับสีดำเนี่ยมันจะสมจริง mark เลยครับทีนี้ ปุ๊บ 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 เรียบร้อย กด V เป็น Selection Tool กลับไปที่ C1 เราก็จะได้ภาพ Polaroid มา คลิกขวา New Text พิมพ์ข้อความเข้าไป This is me กด V เป็นหัว cursor กด Ctrl Shift C Pre-compose เช่นกัน โดยบังคับเป็น Move all Attribute ตั้งชื่อเป็น Text 1 คลิกโอเค ดับเบิลคลิกเข้าไปใน text กด Ctrl K ขนาดปรับเหลือความกว้าง 1,500 ความสูงเหลือ 450 ก็พอ 3 frame per sec 11 วินาที text 1 คลิกที่ Layer Text กด Ctrl Alternate Home กด Ctrl Home ตอนนี้ผมใช้ฟอนต์เป็น Capital Dry Brush ขนาด 200 พิกเซล มี stroke สีขาวด้วย fill เป็นสีแดง แล้วขนาด stroke 30 พิกเซล ถ้าจะใช้ตามผมก็ตามนี้เลย ไปเอากระดาษยับอีกลายหนึ่ง คือตัวหนึ่ง เอามาไว้ด้านบนทำแบบเดิมเลย ลดลงมาให้พอดีใกล้ๆกัน แล้วปรับ Blending Mode เป็น Multiply มันเต็ม Composition เลย เราก็มาติ๊กตรงนี้ไง ปุ๊บ มันก็จะยับเฉพาะตัวหนังสือ จากนั้นเราก็มาแต่งขอบให้เป็นเหมือนกระดาษถูกฉีกเป็นรูปตัวหนังสือ ไปที่หน้าต่าง Effect and Preset พิมพ์คำว่า Roughen Edge R O U G H ก็พอ Roughen Edge ปุ๊บ ไปที่หน้าต่าง Effect Control ปรับ Roughen Edge Border สัก 20 ก็พอละ Border Scale เป็น 50 ประมาณนี้ คลิกกด Ctrl D Copy ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งตัวล่างปรับ Edge Type เป็น Cut ปรับสเกลเยอะๆเลยสัก 400-500 ว่าไป ลองดูว่ามันใกล้เคียงกระดาษหรือยัง แล้วเราก็มาปรับเจ้านี้ได้ครับ stretch width or height เนี่ยทั้งสองเลยตัวบนตัวล่างก็ได้ ลองปรับเป็นลบดู ถ้าโอเคก็ได้ ไม่งั้นก็ต้องปรับเป็นบวก เพราะว่ามันจะเป็นแนวนอนกับแนวตั้ง เลือกเอาว่ามันจะยับประมาณไหนนะฮะลองปรับดูเมื่อพอใจแล้วกลับไปที่ซีนหนึ่ง Text เราไม่มี Drop Shadow เรามาทำ Drop Shadow ให้เหมือนกับภาพ มันจะได้ดูเป็นคนละ layer กัน คลิกขวาตรง Layer Text Layer Style Drop Shadow เปิดเข้าไปใน Drop Shadow ไปเซตค่า Drop Shadow ผมเอา Opacity เหลือ 55 ก็พอ แล้วผมไม่ต้องการให้ปรับมุม เช่นว่าสว่างมุมบนมืดด้านล่างผมให้มันกระจายดังนั้น distance เราต้องเป็น 0 องศาตรงนี้จะไม่มีผล และเราก็จะต้องเพิ่ม spread เป็น 10 เพื่อให้มันกระจายทุกทิศทุกทาง ปรับไซส์สัก 35 เราก็จะได้เป็นแบบนี้ลองจัดตำแหน่งดูฟุบ Picture ก็ประมาณนี้ ทีนี้มาทำขอบกระดาษ background ให้มันเป็นธรรมชาติเหมือนโดนฉีก ก็ใช้ Ruffle Edge เหมือนกัน เอา Ruffle Edge ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ไปปรับค่า border 25 แล้วกัน ปรับ complexity เป็นสัก 7 ฟุบ เข้าไปดู ทีนี้มันก็จะตรงเกินไป ไปที่ rectangle tool ครับ ดับเบิลคลิกเพื่อทำการ mark เราจะ mark ให้มันเป็นรอยฉีกใหญ่กว่านี้ กด G หรือว่า Pen Tool ตอนนี้เราอยู่ที่ mark แล้วเราใส่ได้เลย ผมจะ mark ให้ดูสัก 2 ด้าน จริงๆ ควรจะทำรอบ 4 ด้านเลย เพราะว่าเราจะเคลื่อนจากด้านซ้ายออกไปด้านขวาหรือบนล่างจะปรับมุมอะไรยังไง เราจะได้ใช้ในซีนถัดๆไปด้วย เพื่อความรวดเร็วผมขอ mark ให้ดูเพียง 2 ด้านพอด้านบนกับด้านซ้าย ประมาณนี้ปึ๊บปึ๊บ ลองดูให้มันเป็นธรรมชาติเป็นออร์แกนิกสองด้านสองด้านปึ๊บ แล้วเราก็ไปขยับ ให้มันโค้ง คลิกออกมาดู ธรรมชาติขึ้นไหม ทีนี้ก็ไปปรับ Roughen Edge กันต่อ รู้สึกตรงนี้มันจะเยอะไป เราก็ดึงขึ้นหน่อย ปุ๊บ กด V ก่อน เลือก ปึ๊บ กด G ใหม่ เพิ่มจุด ถ้าเป็นแบบนี้ก็ เพิ่มจุด อะไรแบบนี้ ลองแต่งดูคลิกออกมาดู เมื่อโอเคก็กลับไปแต่งกันใหม่ ลองดูนะฮะ ไปแต่งกันได้รอบด้านเลย ไปที่หน้าต่าง Effect Control กด V เปลี่ยนเป็น Selection Tool ก่อนแล้ว มาปรับ Roughen เป็น Roughen Color ใส่สีขาว นี่ขอบเมื่อถูกฉีกแล้วมันต้องมี ฟุ้งๆเป็นสีขาว คลิกออกมาดู ก็ประมาณนี้ ทีนี้ถ้าเราเห็นว่าฝอยมันเยอะเกินไป เราจะตัดออกก็คลิกที่ Roughen Edge กด Ctrl D ปรับ Edge Type เป็น Cut ปรับ Complexity เหลือ 4 แล้วก็ลองไปปรับหมุนกันดู พวกนี้ปรับได้หมดเลย Evolution อะไรพวกนี้นะฮะ มันจะได้ไม่ซ้ำไม่ อะไรแบบนี้ คลิกออกมา เมื่อพอใจแล้วไปกันต่อ คลิกขวา New เพิ่ม Null Object ขึ้นมา ลากคลุม 3 layer ล่าง Parent ไปที่ Null แล้วเจ้ากระดาษยับเนี่ยเราต้อง Parent มาที่ Background คลิกที่ Background กด S ขยายสเกลเผื่อไว้หน่อย 115 ฟุบ จากนั้นเราก็มาทำ expression กด P เรียก position กด Shift R เรียก rotation กด alternate คลิก stopwatch แล้วพิมพ์คำว่า x เท่ากับ wiggle ภายในวงเล็บ 3 ครั้งต่อวินาทีเป็นความถี่ คอมมาค่า x เราต้องการ 30 พิกเซล เลื่อนมาออกนอกวงเล็บและพิมพ์วงเล็บเหลี่ยมเข้าไป ค่า x ก็คือ เลข 0 ค่า 0 ใส่เซมิโคลอน ลากคลุม Copy มา กด Ctrl C Copy ไว้ในคลิปบอร์ด คลิกกด Enter กด Ctrl V ตัวนี้เป็นค่า y ในวงเล็บเหลี่ยมก็ต้องเป็นค่า เพราะว่า wiggle มันเป็นค่า array มี 2 ค่า ค่า y เราน้อยๆหน่อยก็ได้ เหลือ amplitude 15 แล้วเปลี่ยน x เป็น y คลิกกด Enter พิมพ์วงเล็บเหลี่ยม x, y คลิกออกมา เลื่อนมาดูเต็มๆ นี่นะ นี่เราใส่ expression ให้กับ background แล้ว ตอนนี้ background กับเจ้ากระดาษยับเนี่ยมันไปด้วยกันแล้ว ปึ๊บ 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 อ่ะ จากนั้นคลิกที่ background กด P กด P อีกทีหนึ่งกด Shift R เรียก 2 ตัว กด Alternate คลิก Stopwatch Rotation แล้วกด Ctrl V Rotation ลบ Semicolon และวงเล็บเหลี่ยมออก Rotation เราให้หมุนสัก Amplitude 4 องศาก็พอ แล้วมาเอาด้านหน้าตัว W เนี่ยออกให้หมด คลิกออกมา ปุ๊บ เราก็จะทำ Wiggle Rotation ด้วยลองดู ปุ๊บ ปุ๊บ จากนั้นเลือก Position กด Ctrl ค้างไว้เลือก Rotation คลิกขวา Copy Expression Only เอาไปแจก Layer Pic 1 กด Ctrl ค้างไว้ Text 1 เผื่อไปจนถึง Null Object ด้วย 3 Layer Pic 1 Text 1 Null 1 กด Ctrl V Expression ก็จะไปในแต่ละ Layer Copy เข้าไป กด EE ลองดู Expression ที่เรา copy เข้าไปนี่นะครับ มันจะมี Expression หมดเลย Text ก็มี Preview ดูครับ นี่ครับ มาแล้ว Stop Motion จากนั้นเราก็พับก่อน แล้วผมจะให้ดูอะไร เนื่องจากว่าช่วงแรก Null Object ผมต้องการมาทำ Fade Out ก็คือที่ 8 วินาที เราเลื่อนมา เริ่มจากตรงนี้เลยแล้วกัน กด P คลิก Stopwatch Position เลื่อน Playhead ไปจุดสุดท้าย แล้วก็เลื่อนออกไป นี่ครับ แกน X ให้เขาเลื่อนออกไปเป็นแบบนี้ ทีนี้เราลองมาดู กด EE ดู Expression แล้วสังเกตค่า Rotation นะครับ Rotation มันจะส่งผลของ Wiggle มาด้วย แม้ด้านหน้านี้ไม่มี layer ของ Null Object นี่ มันเลยทำให้เมื่อเรา parent พวกนี้ layer ด้านล่างไปที่ null object มันจะกลายเป็น wiggle double 2 ที 2 แบบเลย 2 ตัวซ้อนกันเลย มันเยอะเกินไป วิธีแก้นะฮะ วิธีแก้ เราก็มาทำแบบนี้ครับ คลิก position กด Shift หรือ Ctrl ก็ได้ เลือก rotation ด้วย คลิกขวา มาที่ keyframe assistant แล้วก็ convert expression to keyframe เขาแปลง expression เป็น keyframe หมด ดังนั้นด้านหน้าเนี่ย มันก็จะไม่ปรากฏการ wiggle ของ rotation และ position แล้ว มันจะไม่ส่งผลมาที่ข้างล่าง แต่ทีนี้เจ้า keyframe พวกนี้มันเป็น auto Bezier อยู่ ดังนั้นกด Ctrl ค้างไว้ คลิก1ที มันจะเป็น linear keyframe คลิกขวาแปลงเป็น toggle hold keyframe เพื่อความชัวร์นะครับ เพื่อความชัวร์มันจะได้ตุ๊บ ตุ๊บ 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 แบบนี้ ส่วนคีย์แรก คลิกออกมา ปุ๊บ คีย์แรกสังเกตเห็นว่า rotation มันบวก 3.2 แล้วมันจะค้างอย่างนี้อยู่ มันทำให้รั่ว เห็นไหมฮะทำให้รั่ว เนี่ย ดังนั้นคีย์แรกเราให้เริ่มต้นที่ 0 ปรับได้เลย ไม่ต้องกลัว ปรับเป็น 0 นั่นก็หมายความว่าในช่วงด้านหน้าเนี่ย ให้ wiggle ของตัวมันเองทำงานก็พอ จะได้ไม่ต้องไปเอา null object มา double wiggle เข้าไปอีก และเมื่อถึงตรงนี้เราต้องการให้ null object wiggle นี่ มันจะได้เอียงเท่ๆด้วย ช่วงที่มันออกไปเนี่ย มันจะได้เอียงเพิ่มขึ้น เพราะ wiggle ของตัวภายในย่อยๆเนี่ยมันมองไม่ออกและมองเห็นไม่ชัด เราต้อง wiggle เฉพาะตรงนี้ เรียบร้อย จากนั้นไปที่หน้าต่างโปรเจกต์พับคลิกที่ซีน 1 กด Ctrl D Copy มาเป็นซีน 2 แล้วมาเปิด New Composition ตั้งชื่อเป็น Main แล้วกัน ขนาด Full HD 1920 คูณ 1080 ตรงนี้เป็น 30 เฟรม per sec เอา 30 วินาทีแล้วกัน ผมทำให้ดู 2 ซีน ไปเอาซีน 1 อ้าว มากลายเป็นซีน 3 ก็คงไม่เป็นไร ที่เรา Copy มา ซีน 1 กับซีน 3 มาเลยก็ได้ ฟุบใส่เข้าไป Offset มา เลื่อนมาดู ช่วงที่เขากำลังจะเฟดออกไปเนี่ย สักแถวๆนี้ก็คือ 8 วินาทีนั่นแหละ 8.00 ก็ได้ แล้วเลื่อนตัวไหน เลื่อนตัวล่างมา ปุ๊บ นี่นะ มันก็จะออกไปเป็นแบบนี้ จากนั้นไปที่ scene 1 ไปก๊อป Layer Style ของ Text มา Drop Shadow นั่นเองตัวนี้ กด Ctrl C กลับไปที่ Main มาแจก scene 1 กด Ctrl V แจก scene 3 เผื่อไว้ด้วยก็ได้ กด Ctrl V ลองดู ปรับเป็น Transparent ตัวหลังก็จะเห็น นี่ฮะ เห็นเป็น Drop Shadow ด้วย นี่ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ปึ๊บ ทีนี้เกิดเรื่องแล้วเห็นไหมฮะ เมื่อเราปรับ Main เป็น 30 เฟรม per sec เจ้า Wiggle จะไม่ทำงานแล้ว ดังนั้นวิธีแก้อีกแล้ว เลือก 2 Composition Double Click แล้วตอนนี้ Scene 3 กด Ctrl K ปรับ Setting ของ Composition Scene 3 นี้ ไปที่ Advanced แล้วมาติ๊กถูก Preserve Frame Rate ตรงนี้ครับ When Nest or in Render Queue ปุ๊บ Scene 1 ก็เช่นกัน กด Ctrl K ไปที่ Advanced ติ๊กถูก Preserve Frame Rate คลิกโอเค กลับไปที่ Main แล้วมาดูใหม่ Preview นี่มันก็จะกลับเป็น Stop Motion เช่นเดิมปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะ จากนั้นไปกันต่อ ไปที่หน้าต่างโปรเจกต์ ไปเลือก Background 1 กด Ctrl ค้างไว้ เลือก Pic 1 เลือก Text 1 กด Ctrl D Copy Double Click เข้าไป ไปเริ่มที่ Background ก่อน Background 3 มันข้ามกระโดดไปก็ไม่เป็นไร ไปเอา Background ตัวไหนเป็น Background ตัวนี้มั้ง อ่ะ เอาเข้ามาใส่เลย เห็นไหมฮะ ประโยชน์ของการทำเป็น Composition หรือว่า Pre-compose Background 3 Pic 3 ก็คลิกที่รูปภาพแล้วไปเอารูปภาพ กด Alternate ค้างไว้ แล้วเอาไปทับเลย ตุ๊บ พอดีกันด้วย ถ้าไม่พอดีเราอาจจะต้องมา mark ใหม่นะฮะ delete mark ออกไปแล้วก็ mark ใหม่ จากนั้นก็ไปที่ text 3 text 3 จะพิมพ์ว่าอะไร ดับเบิลคลิกเข้าไป พิมพ์คำว่า music ก็ได้ กด V แล้วก็เช็คดู จะไปปรับเจ้า Roughen Edge ก็ได้นะครับ กลับไปที่ scene 3 มาที่ background 1 ไปที่ Project ไปเอา Background 3 มา นี่ฮะ กด Alternate ค้างไว้เอา Background 3 มาทับ Background ก็จะเปลี่ยนไป Pic 1 กด Alternate ค้างไว้ไปเอา Pic 3 มาทับ ภาพก็จะเปลี่ยนไป Text 1 ไปเอา Text 3 กด Alternate ค้างไว้เอา Text 3 มาทับ ปุ๊บ เราก็จะได้เป็น2 ซีนกลับไปที่ main นี่ เดี๋ยวตัวนี้ผมทำเสร็จแล้วผมจะแจกให้ฟรีสำหรับคนที่จะเอาไปศึกษาและทำอย่าง ส่วนคนที่อยากจะเอาไปใช้งานสำหรับตัวเต็มนะครับสำหรับโปรเจกต์ไฟล์ตัวเต็มก็แค่ไปปรับตัวหนังสือกับรูปภาพเอาเข้ามาใส่ ก็คือตัวนี้ตัวโชว์ตัวเต็มตัวนี้ใครอยากได้ก็ขอค่ากาแฟสัก 55 บาท ตัวนี้ก็แจกด้วยเหมือนกัน ถ้าเกิดใครอยากได้สำหรับคนที่ไม่ได้ศึกษาแต่อยากจะเอาไปใช้เลยนะครับสำหรับคนที่ศึกษานี่แจกฟรีสำหรับตัวโปรเจกต์ไฟล์ตัวนี้นะครับโปรเจกต์ไฟล์ตัวนี้ที่เราร่วมทำกันมาเมื่อสักครู่ เอาละครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ